สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่2นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ อากาศดีมากเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเที่ยวนะคะ รอบ Koh samed เนาะก็ไม่ได้รอบนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปหาดทรายแก้วเนาะตอนนี้เราอยู่อ่าวไผ่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะบรรยากาศจะดีแค่ไหนนะคะ
Yeah. But he said you can walk follow the sign, the road. ดุอ่ะเขาดุเอ้ยสู้สู้ <laughs> มีสองแถวด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ สามารถแจ้งได้ มอเตอร์ไซค์ให้เช่า
อันนี้เป็นร้านนั่งดื่มนะคะทุกคนชิลๆ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ วันนี้เราก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินเที่ยวรอบเกาะกันค่ะ ขอถ่ายรูปแป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็นจุดของพระอภัยเป่าปี่ที่มีนางเงือกอยู่ด้วยนะคะทุกคน จะบอกว่าจริงๆแล้วอากาศมันค่อนข้างโอเคนะคะทุกคนแต่ว่าพวกเราพากันเดินนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันร้อนมากนะคะ อันนี้คือดูว่าเราจะต้องเดินกันอีกกี่กิโลนะคะ คุณสามีร้อนนะคะ ก็เลยไปหาไอติมที่เซเว่นกินค่ะ เดินไปเดินมานะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับที่พักกันแล้วนะคะ พอดีแฟนบอกว่าอยากจะไปว่ายน้ำแล้วนะคะ
เดินเที่ยวกันมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนอันนู้นข้างบนก็เป็นที่พักของเรานะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่นะคะริมชายหาดเนาะ ก็แฟนไปว่ายน้ำมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ จะบอกว่าเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆค่ะ เนื่องจากว่าดูนะคะ คือชายหาดแต่ละชายหาดนะคะ แต่ละที่ คนไม่มีเลยนะคะ จะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ดูได้เลย ก็คือเงียบมากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะขอตัวนะคะ ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นเนาะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ว่ายน้ำแป๊บนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินกันค่ะ
สวยงามมากนะคะทุกคน ทานอาหารเย็นกันนะคะ อาหารเย็นริมทะเล
มาจ้ากินข้าวกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ
<laughs> ไม่ ฟู
เดี๋ยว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  โอเค